ผมมาแนะนำรถนะครับ MGVSHEV นะครับ ราคาพิเศษนะครับ 699,000 บาทนะครับ ออกรถ0บาทครับ ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MGVS คันนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจครับ เราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถนะครับ เป็นรถไฮบริดนะครับที่ประหยัดน้ำมันและราคาดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับ คันนี้เป็นรุ่นดีนะ เป็น MGVSHEV นะ เป็นไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 4.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตาม Eco Sticker นะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับ 160,000 บาทนะครับ เหลือราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ คันนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นรถยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับ นี่ครับ น่าสนใจตรงไหนครับ เป็นรุ่นที่มีกล้องแบบ 360 องศา รวมถึงไฟหน้าเป็น LED พร้อม Daytime Running นะครับ กล้องมีให้รอบคันนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นรถที่สวยมาก ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่า คุ้มราคามากนะ เป็นรถไฮบริดแต่บอดี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะเป็นระบบ iSmart ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ กระจกออโต้ทั้ง 4 บาน นี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ แอร์แบ็ก6ใบ 6 ตำแหน่ง 6 จุดนะครับ มีม่านถุงลมนะครับ หน้าจอเป็น wide screen นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นหน้าจอติดกัน 2 จอนะครับ ดูครับนี่ครับ สวยมาก หน้าจอใหญ่มาก เล่น Navigator ได้นะครับ รวมถึงตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับ คันนี้ เกียร์เป็นเกียร์แบบ CVT ไฟฟ้านะครับ Auto Hold Brake นะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ มีตัวคืนไฟด้วยนะครับ ระบบช่วยลงบนทางลาดชันนะครับ นี่ครับ คอนโซลทุกอย่างเป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานี่ครับ โหมดด้านหน้านะครับ สามารถปรับได้นะครับ นี่ครับ จอใหญ่อยู่หน้าจอสวยมากรุ่นนี้ ทุกอย่างเป็น trim แบบการออกแบบทุกอย่างสวยมากนะครับสำหรับรถภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดพวงมาลัย multifunction นะครับ มีตัวบลูทูธนะครับไฟหน้าออโต้นะที่ปัดน้ำฝนออโต้ อันนี้หุ้มหนังครับสวยมากรถตัวนี้นะครับ ลดราคาลงมาแล้วนะทำให้ลูกค้าจับต้องได้ง่ายนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ นี่ครับเบาะหนังคุณภาพดีนะครับ คุณภาพสูงมากนะครับ เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ 40-60 นะครับ ปรับตามรูปแบบที่เราจะใช้งานนะครับตัวนี้มีราว rack ให้ด้วยรวมถึงตัว shark fin นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบนี่ครับ iSmart ด้วยนะครับ รถกว้างมากท้ายนะครับดูครับ เป็นรถที่ผมแนะนำนะครับ ลดราคาลงมาแล้วนะครับ ถูกมาก ไฟท้ายเป็น LED แบบเต็มระบบนะครับ กุญแจ keyless นะครับ นี่ครับ รถสวยมากผมให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับไฮบริดนะครับนี่ครับเป็นตัวไฮบริดของรถคันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับคันนี้ได้เลย 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ในคลาสแล้วรถ body ใหญ่ขนาดนี้แต่ได้อัตราการประหยัดน้ำมันเท่ารถอีโคคาร์เลยนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ นี่ครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MGVSHEV นะครับไฮบริดนะครับตัวดีราคา 699,000 บาท ราคาใหม่นะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีให้นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ ยังไงใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ